โอเคค่ะ ก็จบกันแล้วนะคะกับงานศูนย์ประชุมสิริกิติ์แห่งชาตินะคะ ก็คือเป็นงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 27 นะคะ ประจำปี 2565 นี้นะคะ ซึ่งบีบี้ก็พาทุกคนไปเดินดูกันแล้วนะคะ อาจจะไม่ทั่วงานก็ต้องขออภัยด้วย เพราะเนื่องจากข้อ 1 คนเยอะมาก ข้อ 2 เราก็ไม่รู้ว่าเดินไปตรงไหนตรงไหนบ้างก็ เยอะมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาออกไปข้างนอกนะคะ ว่ามีศูนย์ Immunity อะไรบ้างนะคะ คือไม่ได้มาศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นานมาก คือหนูไม่ได้มานานมากนะคะบีบี้พูดตรงๆนะคะ ก็ ค่อนข้างที่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมาก ตอนนั้นที่บีบี้เล่าตั้งแต่เมื่อ episode แรกนะคะว่า บีบี้เคยมาศูนย์ประชุมสิริกิติ์แห่งชาตินะคะ ตั้งแต่ปี 2560 นะคะ ก็เป็นงานไทยเที่ยวไทยอะค่ะ แต่ตอนนี้ก็ ไม่ได้มาก็เกือบ 6 ปีแล้วอะค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะดูแล้วเปลี่ยนแปลงไปมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันภายใน ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กันนะคะ ว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันค่ะ ภายในนอกบริเวณงานข้างนอกนะจ๊ะ เขาทำอะไรที่แบบใหม่มากนะคะ คือ ใหม่สุดๆ คือจริงๆเนี่ยที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยคือเขาก็จะมีหลายๆงานเนาะไม่ใช่แค่งานหนังสือ เขาก็จะมี หลายๆชั้น ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าชั้นไหนเป็นชั้นไหนบ้างนะคะ ก็ เพราะว่าค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่ไพศาลมากนะคะ เดี๋ยวเรามาเดินกัน ดูบริเวณในนี้กันนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นจุดลงทะเบียน อ๋อ ถ้าใครมาเที่ยวงานก็สามารถที่จะมาฝากของ หรืออะไรได้นะคะ ฝากได้อะไรได้ เขาก็จะมีบริการรับฝาก กระเป๋า รับฝากสินค้าหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็คืออุ๊ยเขาสวยมากเลยอ่ะ ทำไมแต่งตัวสวยมากเป็นคาวาอี้อ่ะ น้องสวยมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินดูบริเวณด้านนอกกันว่าเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเรามองเหมือนที่เนี่ยมันเหมือนไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แค่ฮอลล์หรือว่าศูนย์ประชุมอย่างเดียวอ่ะ คือเราเห็นแบบ มันเหมือนเป็นห้างผสมมา mix กันอ่ะ mix กับห้างอ่ะ เพราะว่าเราเห็น KFC อ่ะ เราเห็น Big C อ่ะ คือเราเห็นร้านอาหารอะไรแบบเนี้ยต่างๆอ่ะ เยอะมาก อ๋อ ตรงนี้เขาก็จะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรแบบเนี้ย เขาก็จะมีหลายงานนะ ไม่ใช่มีแค่งานหนังสือนะคะ เนี่ยค่ะ ตามนี้เลย มีหลายๆบริการเลยอะค่ะ นะคะ โอเคปะ ถ้าใครเข้าห้องน้ำก็เข้าไปตรงนี้ได้นะคะ ไปตรงนี้ได้ห้องน้ำ มีหัวเว่ยก็มีค่ะ ใครจะซื้อโทรศัพท์ซื้ออะไรแบบนี้นะคะ เซ็นได้ไหมอ่ะ ZEN เซ็น ขอเซ็นได้ไหมคะ <laughs> พูดเล่นนะคะ เซ็นก็คือเป็นร้านอาหารนะคะ เซ็นทรัลเวิลด์ก็มีนะ เซนอะ ZEN อะ ข้างบนก็จะเหมือนเป็นที่นั่งพักอะไรข้างบนหรือเปล่า นี่นะคะ ชั้น LG ตรงนี้เราอยู่ชั้น LG เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนด้วยนะคะ อ๋อ ตรงนี้เป็นร้านอาหาร เดี๋ยวเรามาเดินดูตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะ ว่าเขามีอะไรกันบ้างนะคะ เป็นร้านอาหาร คนก็มารอกันเต็มเลย ร้านนี้เป็นร้านไฮโซมาก ร้านหรูนะ เซนอะ ด้านบนก็จะเหมือนเป็นที่นั่งอะ มี on the table on the table โตเกียว คาเฟ่ โออิชิก็มีนะคะ มีโออิชิด้วย คือมันเหมือนไม่ใช่แค่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์อะ คือมันเหมือนเป็นห้างอะ เป็นแบบผสมรวมกันนะคะ แบบผสมรวมกันนะคะ ระหว่างห้างกับ mix รวมกับศูนย์ประชุมอะค่ะ นะคะ โออิชิก็มีนะคะ KFC ก็มีนะคะ มี KFC ด้วยอ่ะ คือเหลือเชื่อค่ะกับศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ คือเขามี immunity ทุกอย่างเลยอ่ะ KFC ก็มีอ่ะ มี KFC ด้วยอ่ะเธอ ว้าว โอ้ my god ใครสามารถมานั่งทานก็ทานได้นะคะ EP3 ก็คือเป็นการพามาเดินดูรอบนอกของบริเวณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์คือแต่ตอนนี้เราก็อยู่ในศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อยู่นะ ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะถ้าบีบี้พูดอะไรหรือใช้ภาษาอะไรที่ผิดไปบีบี้ต้องกราบขอโทษเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะคือบีบี้ไม่ได้มีเจตนาเนาะในการที่จะ พูด อะไรแบบนี้คือบีบี้อาจจะไม่ได้เก่งด้านการพูดเยอะนะคะถ้าบีบี้พูดอะไรผิดต้องขอโทษจริงๆนะคะขออภัยจริงๆบางทีเราใช้ภาษาที่ไม่ถูกต้องก็ต้องขออภัยนะคะ มีพาคัมเมล่า ก็คือเจอเบลล่า นะคะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปบนนี้ดีกว่าเขาเป็นบันไดสีทองอ่ะสวยอ่ะสีทองโอ้ตรงนี้คนก็จะนั่งเป็นอัศจรรย์เลยอ่ะ คือเหมือนเป็นอัศจรรย์เลยนะตรงเนี้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ขึ้นกันไปต่อค่ะ ด้านบนว่ามีอะไร คือในเมื่อเรามาถึงที่แล้วความอยากรู้อยากเห็นของ BeeBie Ontour ก็จะพาเพื่อนๆมา ที่นี่นะคะ มาดูกันว่าภายในศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์มีอะไรอีกคือหนูคิดว่าหนูเดินไม่น่าจะหมดอ่ะเพราะว่าที่นี่คือใหญ่โตมากกว้างใหญ่มากนะคะ ที่นี่คือกว้างใหญ่ เป็นสีทองสวยมากเลยอะตรงเนี้ย จับได้ไหมคะ <laughs> เล่นมีการเล่นด้วย เล่นไม่เข้าเรื่อง <laughs> ว้าว อ๋อพอเราเดินออกมาเราก็จะเห็นด้านหน้าสวนเบญจกิตินะคะ เราจะเห็นด้านหน้าเลยก็คือสวนเบญจกิตินั่นเองนะคะ ก็ มีประมาณนี้นะคะ เรา ชั้นล่างน่าจะเป็นชั้นใต้ดินนะคะใช่ไหมชั้น LG เพราะว่าเราขึ้นมาด้านบนนี้เราจะเห็นสวนเบญจกิติ สวนเบญจกิติเดี๋ยวบีบี้จะมาถ่ายสวนเบญจกิติด้วยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือฮ1ฮ2ป่ะเดี๋ยวเราเดินกันไปต่อ เขามี amenity ที่ค่อนข้างเยอะมากห้างนี้นะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่เยอะ นะคะ
แต่มันจะมีเข้าการเข้าเอเลี่ยนคือเซตสองเอเลี่ยนวัน
อันนี้งานอะไรอ่ะ April Asia อะไรคะ คืออย่างที่บอกค่ะว่า คือจุด point หลักๆอ่ะ BeeBie Ontour จะมางานหนังสือ เพราะว่า บีบี้ชอบงานหนังสือ บีบี้เป็นคนที่ชอบรักการอ่านหนังสือเยอะมาก แต่ว่าเราก็เดินมาดูด้วยเนอะ เพราะว่า ภายในศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขาก็จะมีหลากหลายงานทั่วๆไปนะคะ อุ้ยเขาแต่งสวยมากเลยอ่ะน้องๆ สวยมาก นะคะ เขาแบบ มีงานอะไรกันหรือเปล่า คือแบบเขา prop อะไรแบบเต็มที่ไปหมดเลยอ่ะ คือแบบ สุดยอดมากลูก สุดปังมาก กดไลค์ให้เลยอ่ะ เขาแต่งชุดแบบเนี้ยสวย บางคนแต่งแบบเป็นคาวาอี้อย่างเงี้ย แบบ แม่บ้านแบบต่างประเทศใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย สวย ชุดสวยค่ะ อ๋อ ต้องซื้อบัตรอะไรหรือเปล่า ถึงจะเข้าไปในงานได้ แต่เราไม่ได้เข้าไปในงานนี้ อ๋อ เขาเป็นงาน ไอ้นี่แน่เลยอ่ะ เป็นคอนเสิร์ตอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นอะไรหรือเปล่าอ่ะ เนี่ยเห็นปะ ไม่น่าทำไมเขาถึงแต่งตัวกันแบบนี้ อันนี้เป็นงานอะไร Thailand Game Show 2022 นะคะ อ๋อ เป็นแบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่น อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะ เรามาเดินกันต่อนะ สวยมากๆ ก็จะมีคนมาเดินแบบ มีร้านอาหารก็มีนะคะ โยโย่ โยโยโย โย โยเปล่า เป็นภาษาจีนนะที่แปลว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ที่แปลว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ โยโย่อะไรอย่างเงี้ยใช่เปล่า ประมาณเนี้ย ข้างหน้านั้นก็จะเป็นศูนย์แห่งประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ข้างหน้านั้นก็จะเป็นสวนเบญจกิติ ซึ่งสวนเบญจกิติเนี่ยเขาก็จะอยู่ใกล้ๆกับ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เลย ก็คือติดกันเลยอยู่ติดกันเลยนะคะ ก็แบบถ้าใครที่จะ มาออกกำลังกายก็ไปที่สวนเบญจกิติได้นะคะ เดี๋ยวเราไปสวนเบญจกิติด้วยเนาะ มีประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆบริเวณรอบนอกของ ตัวภายในนอกฮอลล์นะคะของศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ นะคะ โอเคถ้าเพื่อนๆคนไหนมานะคะก็สามารถที่จะเดินทางกันมาได้นะคะง่ายมากๆนะคะก็ นั่งรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินนะคะ MRT สายสีน้ำเงินมาลงกันที่สถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ เดินลงมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ คือเราอาจจะพูดอะไรแบบผิดไปนิดนึงนะคะก็ต้องขออภัยตรงนี้ก็คือเป็น แผนที่นะคะว่า ชั้นไหนจะมีอะไรบ้างนะคะก็มาดูกันค่ะเผื่อใครไม่รู้อย่างเงี้ยแบบสามารถที่จะมาดูป้ายได้นะคะว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไงนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บีบี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะก็คือ EP 3 ของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะตั้งแต่ EP 1 นะคะกับ EP 2 ที่พาไปเดิน เที่ยวห้างภายในห้างของภายในตัวของมหกรรม งานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 27 นะคะก็ แล้วก็มาเดินกันถึงตรงนี้นะคะก็ คือพูดง่ายๆว่าที่นี่เหมือนห้างด้วยอ่ะเหมือนห้างอ่ะไม่ได้เหมือนแค่ศูนย์ประชุมอย่างเดียวคือเขาทำอะไรใหม่ๆเพิ่ม immunity ที่ มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอขึ้นกันมาเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าข้างบนมีอะไร คือเป็นคนที่ชอบอยากรู้อยากเห็นน่ะ งงไปหมดเลย เมื่อกี้เขาบอกว่าห้ามขึ้น <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรา ก็จบคลิปกันเลยเนาะ โอเค นะคะเดี๋ยวเราไปปิดตรงข้างหน้าสวนเบญจกิติกัน โอเคค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ BeeBie Ontour ก็จะพาทุกคนนะคะ มาท่องเที่ยวตามตรอกซอกซอยต่างๆนะคะ ก็ท้องฟ้าขมุกขมัวมากนะคะ ก็ <laughs> ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้ารักกันก็กด Subscribe กันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราจะไปไหนติดตามรับชมกันจ้า